สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องนาดาจะพาไปตามพ่อสินชัย พ่อสินชัยฝันผีเห็นผีพี่น้องพุ่นวะฝันเห็นผีหัวขาดบอกเลขหางเดียวพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องนาดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปยังไหนบัว
อ่ะแล้วงวดว่าหันคือว่าแต้มเดียวบ่พ่อ
แต้มเดียว ได้36กับ47ไหม
ได้36ออก37ได้47ก็ออก37
ผิดแต้มเดียววะ
ข้าม
เอาไหมเอาไหมงวดเนี่ย
บัดงวด94 เพิ่น
มันจะเอาไม่ปีใดมันจะได้เอาไม่มันไม่ได้
ไม่แก้มือเนาะมันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขออกหยังหรอกจ้ะ
เอ้ยเขาบ่เซาง่ายดอก
มัน
อืม
โอ้ยว่า
มีเข้ามีหลุดไหมพ่อ
รัฐบาลเขาบ่เซา
ฮะ
งวด 94เข้างวดบางหันหลุดก็หลุดแต้มเดียวนึงเนาะบ่เป็น
ง่าย
อืม
ตาเสียดายเด้อเนาะ
แม่น
แต้มเดียวหนึ่ง36ออก37วันนี้ฝันจังไดพ่อเว้าให้ FC ฟังนำแหน่เป็นตาลงทุนบ่
เอาฝันอันเมื่อคืนนี่ไหม
ว้าฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
โอ้สดๆเลยตอนนี้
ได้พี่น้องแล้วสดตัวเนี่ย
ก็สดนี่แหละ
โอ้ผมคือโชคดีแท้
คันเฮามา
เออลุงเฮงคือโชคดีแท้เนาะ
คันเฮามาตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันฝันเด้น่ะเนาะ
อืม
ฝันว่าย่างไปย่างไปอยู่จังสาการนี่แหละเห็นเขา เดี๋ยวคนเว้ากันอยู่3-4คนนี่แหละ เว้าเลี้ยงเลขนี่แหละ เท่านึงว่า เลขมันต้องออก40คำว่าถือปาดข้อเลยซั่น
อ่า
อื ม
อ้ายนึงเลยว่าห้วยมันแม่นบ่นี่ปาดข้อเท่านี้อยู่เลขออก
อืมเลขจะออกผู้หญิงผู้ชายบอกว่าเลขจะออก
40
ผู้ชายแต่ว่าบ่จักหน้าเฮือนพี่หัวหลอน
จากพี่หัวร้อนจากพี่หัวดำแล้วกับบ่จักเลยจ้ะ
จักผีหัวหลอนหรือสิผีให้โชคแล้วบ่หันบ่รู้จัก
เออจากพี่ให้โชคแล้วจ้ะ
บ่แม่นคนแม่นบ่
เนาะพ่อ
อืม
พ่อเป็น
อืม
คนแล้วคนจังซี่แล้วหนุ่มๆจังซี่ล่ะ
ผีบ่ เขาเจ้าโศกัน
แต่ว่าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเจ้าเคยเห็น
บ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยเห็นคือคนบ้านอื่น
บ่ อืมจ้ะจ้ะ
ว่าจะเข้าไปถามเขาเขาจะอายเขา
อืม อ๋อจ้ะจ้ะ
เพิ่นว่าเลขจะออก40นี่เพิ่นว่าออกบนหรือออกล่างเพิ่นเว้าโสปล่อยปล่อยอันเว้าต่อบ่
จักว่าบนว่าลางแต่ว่าเน้นว่าบนลาง
อืมพ่อเลยว่าให้ซื้อบนล่างไว้
อืม คิดมักบ่เจ้า
บวกเลย
บวกเลย บวกยังล่ะ
ถ้าเลขสามตัวเพิ่นบอกบ่บอกสามตัว
บอกว่าบอกเลย
บอกสองตัวหางเดียว
ถ้าเป็นข่อยถ้าตีเด้อถ้าตีสามตัวก็340มาสามคนเนาะ หรือว่าหกบอกผู้ชาย
นี่แหล้ว
เพิ่นนั่งจุ่มกันอยู่สามคน
มันมี3คน
มีคนเดียวบอกเว้าขึ้นมาว่าเลขจะออก40
มีคนที่4ป่ะ
ผู้สุดท้ายหมู่เลยบ่ครับ
ผู้สุดท้ายหมู่
อืม
คือ
อืม
อ๋ออยู่สามสี่คน
ว่าปาดข้อกูรถคนเลขผู้ออกที่ศูนย์เลย
อืม
อืมจ้ะจ้ะ
มันจะปาดข้อหรือว่าจะได้เนาะ
โอ้ถ้าให้ปาดคอเลยแม่นบ่
ปาดข้อเลย
แต่เลขก็น่าสนเนาะพี่น้องเนาะมันหางเดียวเนาะ
เฮ้ยมันยังไหนพี่เขาหลอนมาจังไหน
โอ้บ่มีพี่หัวร้อนดอกพี่มาให้เลขนี่แหละ จ้ะมันหางเดียวได้ปู่
อืม
บ่เคยเห็นหน้าเขาเจ้าเที่ย
อืม
บ่เห็นจักอย่าง
พอเลยคิดว่าเป็นผี
เป็นผีแหละ
อืม
อ๋อผีเรียกว่าผี
ใครมันคนนำบ้านนี่สิบ่เสียมันเข้าไป
อืม
อันนี้ผีหัวร้อนผีบ่เคยเห็นหน้า
ผีแท้ๆ
เพิ่นว่าคันบ่ออกให้มาปาดคอเพิ่นสิไปอยู่ไสให้เฮานำปาดคอเนาะ
เจ๊กแล้ว
มันก็นำไปบ่ถูกแล้วคันว่าผีเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเลขคัน
คันบ่เป็นผีนำกันซะก่อน
อืม
เลขจะออก40คันบ่ออก40ให้มาปาดคอพะนะหน้าตาบ่แม่นคนบ้านเฮาจักคน
เพิ่นเทียมมาบ่
พ่อเคยฝันแบบนี้บ่
บ่
บ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝัน
ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่ครับฝันแบบนี้
ฟันเป็นตาย้านอยู่เนาะปาดคอโลดเพิ่นว่าจ้ะ
ฝัน แทน ผมก็ฝันจังซี่แหละ
อืมแปลกเนาะ
เกิดมามีแต่ฝันนอนมีแต่ฝันอย่างอื่น
ได้ซื้อสลากกินแบ่งไปพอนี่
โอ้ยบ่ทันซื้อหยังแล้ว
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่แหม
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 23 ครับ
23 จ้ะ
วันที่3นี่
วันที่ 23ครับวันนี้
อ๋อพ่อสมชัยฝันหน่อยๆหางเดียวนี่
เดียวโคโลนี่
อืม
โอ้อยากเว้าหางเดียวเท่านี้เว้าหลายบ่เว้าหลายยายหางเลขมีหางเดียวเพิ่นฝันว่าคนโศกันว่าเลขจะออก40ถ้าบ่ออกตัวนี้ให้มาปาดคอพะนะพี่น้อง
หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อืม
หางเดียวโคโลเลขสองตัวบ่มีสามตัวซ้ำอยากได้สามตัวหาใส่เอาบ่พ่อ
มาใส่เอา
<laughs>
เบอร์ดอกเลขหลายโพดจับใส่รถ
อืม
มันก็แตะเก่าฮอดศูนย์หั้นแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะแต่เพิ่นก็มัก 40 เลขมันหางเดียวพี่น้องมันน่าลงทุน
คันเฮาไล่เนาะ อืม โอ้ยคันแม่นคนนี่หนูสินี่เนาะคันว่าคนว่าคันเลขบ่ออกตัวนี้ให้มาปาดคอเฮาสิจำไว้เด้อลงบันทึกไว้แล้วแม่นบ่อัดเสียงไว้แล้วอันนี้แนวบ่แม่นคนเนาะ
จำไว้เด้อนะ จ้ะ อืมตื่นมาจำได้คักๆเลยติปู่ว่าโอ้อืม
จำได้ครับกันเดือดกันห้วย
อืม
เลขตัวนี่ปะ
อืม
อื
มัน
ม
บ่แก่ให้ยายบัวฟังเด้
คันแก้ให้ยายฟังแล้วมันบ่ออกบ่
อืม
มันนอนอยู่คนละบ่อน
นอนอยู่คนละบ่อน
ได้สิคร้านเว้ากับเลข
อืม
เขาก็บ่สนใจปานใด
แต่ว่าสิแก้หยังฟันกับฟันได้ตัวเลขแล้วไหมจ๊ะ
ฝันตัว
อืม
คือฝันคือของน้าจอยแท้น้าจอยก็ฝันว่า40เนาะ มันฝันว่าท้องยืนเรียงกันมันก็ตี
แต่ว่าตรงกันหลายเด้
เออๆแม่นๆน้า
40 ตรงกันหลายแล้ว
ผู้เขาเจ้าฝันแม่นนี่ของแม่ใหญ่เหนียมก็ 40เด้อ
จ้อยก็บอก อืมอืม
อืม
บ่แน่เด้พี่น้อง
540บ่แน่เดิ
อืม
เอ้า
นี่ตรงกันหลายแท้เด้
มาไดคือสิมาตรงกันเลยเจ้าบ่
เอาเลข
ก็ต่างคนต่าง
จักแล้วก็ฝันน่ะ
แม่นปู่
ฝันนี่แหละพ่อ
อยู่คนละอำเภอดิพ่อ
คนละอำเภอเด้
เจ้าคนลำเภอมันได้ตัวเดียวกันสิบ่
เอาก็เฮ็ดจังได๋คนเฮา
นี่แหละมันฝันออกมาคล้ายๆกัน
เลขมันก็มี 0ถึง 9 มันก็ต้องมีตรงกันธรรมดาแหละปู
เป็นธรรมดาที่
่ อืม
บ่ได้ยืมความฝันกันไปฝันเด้อ
อืม
ก่อน
บัดทีนี้
เน้นเจ็ดหนวดก่อนเจ็ดแท้ๆ
เจ็ดคักๆเด้
มันได้ออก37ถ้าเลขวิ่งเลขแล่นงวดนี้พ่อว่าเลขมีหยัง
เลขมีสี่ป่ะ
โอ้มัก
อืม
ผู้ใดมักแล่นนี่แล่น4
แม่นสี่
แม่นั้นหันเด้อพี่น้อง
ออกกำลังกายได้
อืม
วิ่ง4ตัวเดียว
วิ่งสี่ตัวเดียวเลย
4บนหรือ4ล่างพ่องวดก่อนพ่อให้วิ่ง7นี่เอา
อย่าว่าบนล่างวะ
วิ่ง4บนล่าง
ไปบนล่างเด้อ
ไปบนล่างไปได้หมดเนาะ
พูดเลย
วิ่ง4
กลับก็ได้
อืม
บนนี่แหละมันจังบ่ทุ่งลงทุนหลายมันจังบ่ได้เบิดเงินหลายผู้ซื้อก็ได้
แม่นๆๆปู่
ลงทุนหน่อยๆ
ตามนี้แหละกันเฮาแม่นมันก็ต้องเข้าเนาะพ่อเนาะ
ในหางเดียว
แม่น
วิ่ง
บ่หาแตาใหญ่ไปหลายโตดอก
อืม
วิ่ง4
บ่ต้องกันพร้อม
ยายไปหลายตัวตัวกันเสียเงินหลายบาท
แม่นๆจ้ะ
แม
แม่นพ่อ่
น
อืม
พอสมไส้บ่อยากเว้าหลายเลขมาหางเดียวเพิ่นบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายแล่นหันๆ4ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่าง
เอาตรงๆเลย
แต่ว่าเลขความฝันน่ะเพิ่นฝันว่ามีคนบอกว่าเลขงวดนี้จะออก40ถ้าบ่ออก40ให้มาปาดคอนะคะ ในหน้าตาคนที่บอกบ่แม่นคนบ้านเฮาคนมาแต่ทางอื่น
ผีคักๆเลยเพิ่นว่าจ้ะ
เพิ่นว่าผีคักๆ
ผีคักๆเพิ่นว่า
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกถูกหรือบอกผิดเนาะเพิ่นเป็นผีบ่แม่นคน
อืม ผีก็มีหลายแบบได้ผีก็ดิ
เราก็บ่รู้จักเพิ่นเนาะ
ผีบางแบบ
บ่จัก
คันมันผีอยู่นาก็สิว่าผีนาเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่นบ่
อันนี้เพิ่นเว้าอยู่กลางบ้านเนาะอยู่สหการเอ้าอยู่ข้างสหการ
อืม อืมแม่นจ้ะ
ก็หลายผีเด้ผีหัวหล่อนก็มี
เขาบ่ทันเปิดร้านเลยมันมานั่งอยู่หั่นแหม
ผี
โอ
อืมจ้ะจ้ะ
้
อืม
โอ้มาเลย
รับ
ว่าจะไปซื้อเอาอัน
โทรศัพท์ก็อยู่ไส
เจ็บแขวไว้ซื้อไปซื้อยาฮิโรไมซินมันเคยเศร้า
อืม
ก็ได้ไปซื้ออีหลีฮอนยามเช้ามา
อืมป้ากับฟันแม่นอยู่ตัวนี้
ย่างไปเบิ่ง ไปกินเช้าตัวล่ะ
อืม อืม
เจ็บแขวไหม
อืม
จ้ะ
แล้วงวด94ก็ฝันจั่งซี้บ่พ่อ หนูบ่ได้มาตาม
งวดเก้าที่ติ เป็นว่าเพิ่นทันหลายตอนแม่นบวชงวดนี้ก็ได้
แล้วงวดว่าหัน3
มันจะลืมเตะ
37กับ4เอ้ย36กับ36กับ47
ก็ลุงเดโทรศัพท์มันจักบาทนะ
เพิ่นสิโทรไป
โทรศัพท์ทางหลังไหมมันจักบาทนะ
เออ เพื่อทำให้
ลงติดคือใส่หมวกคือ
ว้าวของคนหล่อเนาะ
ฟังแต่ว่า
ธรรมดาเด้อปู่ข่อย
อืม ใส่หมวกจั่งซี้เห็นแต่นายฮ้อยเนาะ
อืม
แม่นบ่ลุงเฮง
บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าติปู่มื้อนี้
ที่มาแล้ว
เกี่ยวมาแล้วว่าจ้ะ
งัวสองตัวดอก
โอ้ โอ้เกี่ยวหญ้าให้
อืม
ก็
งัว
เกี่ยวหญ้าเด้อ
สิรวยดอก มันเรื่องกับฝุ่นมันซื่อ
โอ้เลี้ยงเอาฝุ่น
แม่นน่ะเรื่องเอาฝุ่นมันก็ดีตัว
น่าจืดไปนำ
ใส่ฝุ่นธรรมชาติ
แม่น
นอนเฝ้าเขางามไปเนาะปีนี้เขานะ
นาเพิ่นอยู่ไสพ่อ
นี่ดิตีนต่อกับหน้าข่อยนะเออต่อกับหน้าพ่อบ้านข่อยนั่นแหละ
โอ้นาติดเรือน
เบิ่งอ้ายเจ้านั้นบ่แล่น
อ้าวขอบคุณลุงเอ้ยขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อสมชัยนะคะลุงเฮงจะถามอีหยังบ่หนูบ่มีแนวถามแล้ว
มายังบ่ทันฮอด 8 นาทีเด้อ
ก็บ่มีแนวถามแล้ว
เฮาก็เว้าข้างหน้าต่อต่อ
คันพ่อเพิ่นวางซั่นคือเพิ่นนั่น
มันหมดเท่านี้ไหม
เออมันก็ฝันบ่ยาวเนาะ
เออ มันน้อยๆเนาะ
เลขก็เลขหางเดียวเนาะ
อืม
สิเว้าไปจังได คันสิให้เว้าก็คือว่าก็จะสิตรงคักหลาย FC ก็ได้ก็ซื้อไปกลับแน่นะครับ
แม่นๆจ้ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ไปกลับบนล่างพร้อมนะครับ เด้อนี่ให้ไปกลับบนล่างนะครับ
ไปกลับ
เลขหางเดียวนะครับ
ตัวเดียวนี่ละกันคือ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็หาว่าคันสิวิ่งก็วิ่ง4นะครับคันย่านบ่มั่นใจคันบ่อยากไปไสไกลก็รูดเลยครับ4แต่40ฮอด49ก็ได้นะครับ
เพิ่นว่าสามารถวิ่งได้บนล่างเนาะ
ไปกลับบนล่าง วิ่งได้บนล่างเพิ่นว่าจังซี่นะครับ
เพิ่นว่าบ่บอกหลายโตมันเปลืองทุน
อืม
แจ้งคือว่าแจ้งมัน
แม่นครับก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ
คือว่าท่านได้แจ้ง
แจ้งอยู่จ้ะ
ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ
แจ้งบ่
ความฝันก็คือความฝันนะครับผม
ซุ่มเขาเบิ่งเขาสิเบิ่งเด็ก
ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนโชคดีกับความฝันของพ่อสมชัยนะครับ เด้อ
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
เฮงๆปังๆน้ำกันครับ